มาชงกาแฟ หวานมันกันนะคะ กาแฟหวานมันเข้มข้นค่ะ ใส่ครีมเทียม ใส่น้ำตาล ผงกาแฟค่ะ ตามด้วยน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนเดือดจัดนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ